เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ WTF Adventure นะครับผมไม่ใช่ครับ WTF Realm นะครับโอเค โอ้ยเริ่มสับสนเว้ยอ่าซึ่งอันนี้นะครับผมจะเป็นอ่าซีรีส์ใหม่ของผมนะครับซึ่งอ่าผมจะเอามา cast นะครับผมในช่วงนี้นะครับอ่าซึ่งรอบนี้ครับผมผมมากับเพื่อนผมนะครับอ่าพี่โทนี่สตาร์กนะครับผมใช่ไหมครับแออหวัดดีคนดูหน่อยเร็วอือหือมีการหวัดดีคนดูด้วยนะครับเนี่ยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุยโอเคผมก็อ่าเรามาสร้างโลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งความจริงผมอ่าสร้างไปแล้วนะครับแต่ว่าอ่า lag นะครับ <laughs> มัน lag นะครับผมก็เลยอ่ามาสร้างใหม่ดีกว่าโอเคครับผมซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็น mod อ่าที่ผมหามารวมๆกันนะครับผมก็อ่ามี mod ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณร้อยกว่า mod พระเจ้าร้อยกว่า mod ผมนี่เงือบไปเลยนะครับโอเคครับผมเรามาสร้างโลกกันก่อนเลยดีกว่านะซึ่งตอนสร้างโลกนี้มันก็จะนานมากนะครับผมโอเคครับผมก็สร้างเสร็จแล้วนะครับก็อ่ากว่าจะสร้างเสร็จนะครับผมใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับก็นานไปโอเคเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีเป็นแสนเลยพระเจ้าคาววิลเลเจอร์นะครับเขาจะฆ่าเราหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวนะบางทีมันก็มาเยอะไปนะครับเนี่ยแหลกเลยเนี่ยโอเคอุ้ยโอ้โหเกิดตรงไหนไม่เกิดมาเกิดในเขตหิมะครับผมโอ้โหชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างโอเคไหนดู map ซิโอ้โห map หิมะล้วนๆเลยนะครับเนี่ยแล้วผมจะควรไปทางไหนล่ะครับเอาเดี๋ยวตัว ตัวอะไรวะ โอ้โหคุณผู้ชมครับอ่าผมว่านะครับผมถ้าผมลงไปครับผมคงอ่าเละเป็นขี้แน่นอนนะครับผมดูจากเอาเหล่าวัวนะครับที่เรียงรายอยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับอ่าผมคิดว่านะครับผมผมคงตายภายในสองนาทีนะครับถ้าผมลงไป เพราะฉะนั้นครับผมเราจะทำการนะครับตัดไม้ครับไม่ได้แหลกเหลือเกินโอ้โหโอ้โหมันแหลกวัวเดี๋ยวก่อน มันตัดไม้ไม่ได้โอ้โหมันแหลกวัวไอเลวัวออกไปออกไปโอ้ตูตัดไม้ไม่ได้ต้องหนีมันแล้ววะครับอ่าผมว่าเราต้องอุ้ยยังไงไม้เก็บมาเก็บมานะครับอ่าผมว่าเราต้องหนีมันเท่านั้นนะครับผมโดยก่อนหน้านั้นครับผมจะใช้สูตรนะครับผมที่ชื่อว่า game rule นะครับจะเป็นสูตรนะครับผมที่ทำให้ของไม่ตกนะครับก็ถามผมทุก part เลยนะครับว่าทำไงให้ของไม่ตกครับพี่นะครับก็อ่าผมก็ใช้ให้ดูตอนต้นคลิปนะครับแล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ยอู้มีของค่อนข้างเยอะโอเคครับนะครับผมเป็น crafting table นะครับเอามาทำไมวะโอ้ตอนนี้นี่แบบเอาวัวเอ้าโอเควัวมันมีเยอะเราทำดาบดีไปครับเราทำดาบน่าจะแจ่มแมวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเออเออว่ะซึ่งความจริงเราทำได้แล้วใช่ไหม อ่า crafting table อ่าเอามาวางไว้นะครับ แล้วก็วางไปนะครับ เปิดมา โอเคครับ ดาบ <laughs> เอาดาบไม้นี่แหละเว้ย โอ้โห คิดว่ากลัวหรือวัวน้อยนะครับ เลือดแค่ยี่สิบเองนะ โอ้โห เรามีดาบไม้เลยนะเว้ย damage ถึงสี่เดี๋ยวจะบอกให้ <laughs> damage ตั้งสี่แน่โอ้โห พวกนายจงกลัวเราซะ <laughs> มันคงจะกลัวเหอะ แค่ดาบไม้โง่ๆเนี่ยนะ โอเคครับ เราจะเพ่นยังไงดี <laughs> เราจะเพ่นยังไงดีครับ เอ้ย ตรงนู้นมันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับ เราจะไปตรงนู้นนะครับผม โอเค เอาของมา เอาของมา นะครับ ผมอยากออกจากไอ้พวกวัวบ้านี่ครับผมเนื่องจากว่ามันแหลกมากเลยนะครับ โอเคไปเลย วัวบ้าอย่าตามฉันมา เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยมันตามมา มันตามมา นี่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 หมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้าน เจอหมู่บ้าน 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 อุ้ยอุ้ยค้างค้างค้างหมู่บ้านจ๋า ฉันมาหาอ้าวัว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 โหวัวโคตรเยอะ โอเค เอา เดี๋ยวก็เดี๋ยวกูกระตุก โอเค นะครับอ่าวัวมันไม่ตาม โอ้โห กำลังจะบอกว่าวัวไม่ตามแล้ว แฮ่นายคงลงน้ำมาไม่ได้ละสิ ไอ้พวกวัวกระจอกนะครับ ตรงนู้นก็มีให้อ้อมนะครับ ผมจะเสือกไม่อ้อมนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย Ender Villager เลยครับ ตัวบ้าเลยวะ โอเค ปล่อยมันไปครับผม อ่า อู้ รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ครับผม มันจะเป็นหมู่บ้าน อ่า หมู่บ้านหิมะใช่ไหมครับ โอ้โห ปลูก อ่า พืชพันธุ์ในหิมะ มันคงจะโตเหอะครับ ไอ้บ้า <laughs> น้ำมันมันน้ำโอ้ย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 อย่าเฮ้ย อะไรอะอะไรอะใครตี เฮ้ย เฮ้ย ใครตีตรัวอย่ามายุ่ง <laughs> อย่ามายุ่ง <laughs> ไอ้บ้า อ๋อมันยังไงครับผมใน map ครับ โอ้ คือใน map ของผมครับผมมันจะบอกศัตรูของโอ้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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ชาวบ้าน ชาวบ้าน ผมขอโทษ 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 ผมไม่อยู่แล้วครับ พี่ ชาวบ้านครับ เฮ้ย ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นเป็นเจอชิคเก้น ไก่บ้าบออะไรวะเนี่ย โอเค โอเค ชาวบ้าน ชาวบ้านผมขอโทษ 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 โอ้โห คือใน map ครับผมมันจะบอกอ่าศัตรูของเราครับเห็นปะ แล้วศัตรูที่แบบเต็มตัวกูหมดเลย โอ้โหไม่แล้วกูจะหนีจะหนียังไงครับศัตรูเต็มตัวเต็มตูดขนาดนี้ อย่าตามผมมาครับพี่ผมขอโทษ โอ้หมูอะไรวะเนี่ย โอ้ Rabbit Pig หมูกระต่าย โอ้โห เลิกตามยัง เลิกตามได้แล้ว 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 โอ้โหอาหงอาหารยังไม่มีเลยเนี่ย ต้องฆ่าหมูแล้วมั้งเนี่ยครับ แล้วหมูมันกินได้ป่าวะไอ้พวก rabbit pig เนี่ยครับ นี่เนี่ยฆ่า อุ้ยอุ้ย หมูโหดหมูตีโดนโดนโดนหมูตี โดนหมูตี เอ้าทำไมอาหารไม่ regen วะ โอ้โห ไอ้มอสเวนเอาแล้วกูเกิด โอ้อย่าเพิ่ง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  พี่ครับ พี่ครับ ผม ผมจะวิ่งไม่ได้แล้วครับ พี่ พี่ช่วยไปไกลๆผมได้ปะครับ นี่แล้วนี่คืออะไรโอ้ยวัวบ้า เอ้ย สู้สู้อุ้ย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 โอ้กำลังจะสู้ว่าผม แต่มันมีสองตัวครับ โอเค มาฆ่าฆ่าฆ่ามันได้อยู่ครับ ฆ่ามันได้อยู่เออ เฮ้ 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 ทางนั้นตายทางนี้มีอ่า monster อยู่ monster บ้าบอแหละวันนี้นี่มันตัวธรรมดาชัดๆเนี่ยโอ้โหโคตรอยู่ยากเลยครับผมอ่าเป็น mod ที่อยู่ยากที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมานะครับเนี่ยเอ้ยมันตามมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันไม่ไหวแล้วพี่อย่าเพิ่งให้ผมมีชีวิตรอดต่อไปสักห้านาทีก็ได้ผมยังไม่อยากตายพี่เข้าใจไหมผมยังไม่อยากตายแค่การที่ผมหนีพี่ผมก็จะหิวจะตาย จะพูดว่าอะไรเฮ้ยเดี๋ยวหมูพวกนี้มัน มันมันมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ต้องล่อมาอูจะตามมาได้ไหมพี่ครับโอ้พี่มึงอย่าตามกูมาสิครับผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วปัญหาคือตายแล้วหามันไม่ regen อ่ะพี่พี่เลือดตั้งสี่สิบพี่เห็นใจหาเลือดเนี่ยอุ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยต้องแปลงร่างต้องแปลงร่างเป็น rabbit ต้องแปลงร่างเจ้าเจ้าเนียนเปล่า เราเนียน โอ้ โอ้ my god โหนึกว่ากูเนียนนึกว่ากูเนียนนี่แน่ฆ่าเลยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนเดี๋ยวกูกดอะไรโอเคเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันนี่คืออะไรวะโอเคเฮ้ยเราเพื่อนกันนะเว้ยอ่าดูหน้าเราไว้โอเคเปล่าเราเพื่อนกันโอเคไหมนายฉันเพื่อนกันจนวันตายอยู่เนาะเฮ้ยกูเพื่อนมึงนะเว้ยเนี่ยนี่กูกลายเป็น pig โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว pig ไม่ได้ต้องเป็นเออ กูไม่อยากตายแล้ว กูไม่อยากตายอีกต่อไปแล้วโดนอะไรฆ่าไม่โดนโดน pig villager ฆ่าเออชื่อใครมันตีกูวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะใครใครตีกูตีกูอ่ะตีกูอ่ะเจอเจอใครใครตีใครตีตรูเออ pig villager เหรอครับมันหายตัวอยู่โอ้ยบ้าไอไอชั่ว ดูใน map สิครับผมตายเป็นแบบตายจนเป็นร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ยมันเอาชีวิตรอดยากมากครับผมต้องขุดดินหนีเออต้องขุดดินหนีอย่ามายุ่งได้ไหมโอ้โหพี่ครับผมอยากอยู่ดีๆของผมพี่อย่ามายุ่งเฮ้ยเฮ้ยอยากเจอผมไหมพี่พี่อยากเจอผมเป้าพี่อยากเจอผมเป้าเอาเดี๋ยวต้องไปคลิกเอา เอา นิ่งเอ้ยอะไรเนี่ย นี่นะเฮ้ยมันแลกของได้ครับเมื่อกี้ บางทีเราอาจจะต้องแลกโอ้ยโอ้ยอะไรตีใครมาตีตัวเออ ตัวอะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นตัวเลยเนี่ย มึงหายตัวอยู่โอ้ไอ้บ้าไอ้ชั่วไอ้โอ้นี่ไงไอ้นี่ไงที่มาตีผมนี่ไงเอาทำไม ผมตีโอ้โดนอะไรกูโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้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 ย เอือ ไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับผมผมต้องหนีแล้วครับ อ่าพอก่อนพี่ครับผมให้โอ้โหไอ้บ้าเป็นหินอีกอ๋อพี่พอก่อนโอเคไหมผมไม่ไหวแล้วนะพี่พี่ฆ่าผมเป็นร้อยรอบแล้วพี่ผมยังไม่ได้ฆ่าพี่สักคนเลยเนี่ยโอ้ยอ่ากูยอมตายให้มึงก็ได้ครับไอ โอเคโอเคครับเราอยู่บนต้นไม้ครับ เราอยู่บนต้นไม้ครับเราต้องคิดให้รอบคอบนะครับผมเพื่อการอยู่รอดของเราครับว่าเราจะอยู่รอดในโลกบ้านนี้ยังไงครับเอาเสียงโทรศัพท์มาไม่ใช่ครับโอเคผมจะทำการนะครับคราฟอ่าของมานะครับผมคราฟของนะ สิ่งที่ผมจะ craft นะครับคือไอ้นี่นะผม shovel ครับอ่าซึ่งผมจะใช้มันนะครับผมในการที่ ขุดดินหนีนะครับผมศัตรูของเรานะครับซึ่งก็คืออ่าซึ่งก่อนที่ผมจะขุดนะครับผมจะขอทำการหาทรัพยากรอย่างเช่นไม้ผมให้มาได้เยอะที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับซึ่งตอนนี้ผมหิวข้าวมากนะครับผมผมขออนุญาตโกงอย่างหนึ่งนะครับผมปรับเป็น peaceful นะครับเพื่อที่ผมจะ regen อาหารได้ไหม โอ้โห ปรับ peaceful ยังไม่ได้ gen อาหารกูเลยเนี่ยอะไรวะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้แล้วโอ้โหปรับ peaceful monster ก็ไม่หายนะครับเนี่ย โอ้มันเป็น mod ที่อยู่ยากมากเลยครับผม เกิดมาไม่เคยเจออะไรที่มันอยู่ยากขนาดนี้ครับอ่าแล้วคุณสังเกตตรงขวาบนนะผมไอ้ตรงซ้ายบนครับอ่าตรงซ้ายบนจะเป็น mod นอนนะครับผมคือเรามีเวลาจำกัดครับในการตื่นอ่าคือเราต้องหาที่นอนนะครับผมโอ้โหคือกูยังอยู่ยากไม่พอใช่ไหมเนี่ยกูต้องมาหาที่นอนในเวลาจำกัดอีกนะครับโอเคครับมึงไม่ต้องลงมาครับไม่ต้องลงมาโอเคไหมอ่าแปลงร่างกลับโอเคเราจะกลับไป spear mill ของเราโอ้โหดูดิตายรัวๆตายไปแสนอ่าลาก่อนพวกนายอ่าที่เรามีตอนนี้คือของอยู่เล็กน้อยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเราจะเพียงพอนะครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อุดไปเลยนะครับ อ่าซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะเพียงพอนะครับผมในการที่อ่าผมจะทำการ craft เป็นอ่า pickaxe นะครับผมเพื่อที่ผมจะลงไปด้านล่างนะครับอ่าเนื่องจากว่าด้านบนมันนรกมากเลยนะครับผมโอ้โห โอเคครับเอา pickaxe มา ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้พวกบ้า รอผมได้ของแจมๆก่อนเถอะโอ้โหแล้วมัน lag อะไรล่ะเนี่ยอ่าโอเคมามาไม่ lag ละเฮ้ยอะไรวะทำไมบล็อกหายไปโอเค ขุดไปเลยนะครับผมอ่าผมต้องการ coal มากเลยนะครับตอนนี้ซึ่งอ่าโต๊ะ craft สำคัญแล้วจอดติดตัวไว้ก่อนนะครับโต๊ะ craft เจ้าจงมาหาข้าเออจึ๊บเก็บมาเลยนะครับโอเค จึ๊บอ่าอือเอ้ยเริ่มหาจากแล้วอู้สบายมากนะครับอ่าผมจะบอกให้ผมว่าตอนกลางคืนของ mod นี้ครับมันจะเป็นอะไรที่แบบ what the fuck มากนะครับผมคืออ่า monster มันจะเกิดเยอะมากนะครับคือที่เห็นนี่คือยัง lag ไม่พออีกนะครับมันยัง lag ได้กว่านี้อีกนะครับผมแล้วแล้วคืออะไรวะเมื่อกี้เกลือเลยครับเกลือสามารถทำอะไรได้ครับผมมันสามารถทำอะไรได้ครับสามารถอ่า craft เป็นบล็อกเกลือได้ครับผมและบล็อกเกลืออู้สามารถทำอาหารได้ครับผมโอ้ต้องการเลยต้องการเลยครับแต่ว่า <laughs> ดูดิต้องหาอะไรมั้งวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยครับผมแล้วกูจะมีชีวิตรอดได้อย่างไรโอ้โห ขนาด เอ็น พี ซี ยังไม่ไว้หน้ากูเลยครับไอ้บ้านี่แน่ขุดมาเอาเกลือเกลือขุดแล้วแหลกด้วยครับไม่ใช่เกลือขุดแล้วเค็มครับผมโอเคครับเอาลงมาด้านล่างครับผมเอาชึบเอาชึบโอเค อ่าด้านล่างนี่จะมีเจอเหล็กปะน่ะโอ้เจอเหล็กแล้วไอ้พวกวัวแกโดนแน่โดนเหล็กกูแน่ครับ โคตรยิ่งใหญ่อะเหล็กเอาโอเคนะครับเหล็กของฉันจงมานะครับผมเหล็กของผมนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่เหล็กครับผมอ่าหินนะครับแล้วก็ขุดเหล็กของฉันมาเอาเหล็กทำไมขุดเหล็กไม่ได้อุ๊ยบล็อกอะไรอ่ะแดงๆ ruby เป้า ใช่ ruby ไหมหนอ อ๋อ ruby ruby แต่ว่าเป็น ruby ของ mod อะไรวะ เป็น ruby อู้เป็น ruby ของ mod ซูเปอร์ฮีโร่ครับผมอู้งี้เสร็จงี้เสร็จแล้ว ruby มาทำอะไรได้วะ ตูลืมไอ้บ้าตูลืมช่างมันครับขุดไปเลยโอเคเฮ้ยเก็บมาเก็บมามัน lag จังวะโอ้โห โคตร lag เลยนะครับโอเคเอ่อเราต้องการ coal ตอนนี้ผมผมไม่มีถ่านเลยนะครับอาจจะขึ้นไปตัดไม้ก็ไม่ได้ผมผมมีไม้อยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคุกกี้คุกกี้ <gasps> คุกกี้โอ้โห คุกกี้ในหิน หืมโดนดินหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มันเน่าแล้วมั้งเนี่ยคุกกี้บ้าบอเลยเนี่ยกินได้ปะวะโอ้กินได้โอ้โห ยังไม่เน่าครับผมเอ้ยโดนอะไรอ่ะผมติดสถานะหิวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคุกกี้คุกกี้คุกกี้ใช้หินอ๋อคุกกี้ดึกดำบรรพ์ คุกกี้ดึกดำบรรพ์อ๋อ อ๋ออร่อย คุกกี้ดึกดำบรรพ์อ๋อฟินนะครับโอเคอ่าเราก็จะเอา ruby ของเรามาครับผม ruby ของเราครับเก็บติดตัวไว้นะครับอ่าซึ่งของมันเฮ้ย backpack เอาใช้ยังไม่ได้เลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโธ่ backpack แบ็คพง backpack โคตรไร้ประโยชน์เลยนะครับเฮ้ยคุกกี้อีกแล้วโอ้โห อ่าผมว่าต้องไปหาลบ mod ออกนะครับผมซึ่งไอ้ mod monster นี่แหละครับตัวดีเลย <laughs> ไอ้ mod monster นี่แหละตัวดีเลยนะครับโอเคขุดมาโอเคขุดมาคุกกี้ของฉันนะครับผมเราไม่อดตายนะครับอ่าโดยการกินคุกกี้ใต้ดินประทังชีวิตนะครับแล้วนี่คือบล็อกอะไรครับอ่านี่คือบล็อกอะไรหนอเอาขุดไปสิครับไอ้บ้าไม่ขุดมาแล้วเนี่ยเอามาเลยเว้ยโอเค อ่าบล็อก copper ครับผมเป็นอ่าทองแดงนะครับสามารถ craft เป็นอะไรได้มั่งครับ copper วู้เป็นของเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยแต่ตูยังไม่มีอ่ารากฐานในการเอาชีวิตรอดเลยครับ monster มันเก่งไปครับ <laughs> monster มันเก่งไปครับโอ้โห จะบอกว่าเก่งก็ไม่ใช่ครับผมคือมันก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่ามันมีเยอะอะแล้วของแล้วก็กากมากเลยครับไอ้บ้าโอ้แต่ว่าตอนนี้นี่คุกกี้เต็มเลยครับผมของแจ่มเลยนะครับเนี่ยคุกกี้พวกนี้เนี่ยโอเคเอาเอาคุกกี้ไปให้หมดคุกกี้ต้องเป็นของฉันเข้าใจไหมพวกนายพวกนายรู้จักไหมคุกกี้เหล่านี้คือของฉันไม่ใช่ของใคร emerald นี้ทำอะไรได้ emerald สามารถทำเป็นนมได้เลยวะเนี่ยเออไม่ใช่นมนี่หว่าครับ โอ้ emerald อู้ emerald ค่อนข้างมีประโยชน์หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคอ่ะคุกกี้น่าจะพอแล้วนะครับผมคงไม่ต้องอ่าเอามาเยอะกว่านี้แล้วนะครับอ่ะต่อไปก็ ruby ผมขุดมาก่อนนะครับสำหรับ ruby นะครับโอเค ruby จงมา ruby จงมาเรียบร้อยนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมจะทำการไปจะทำการอะไรไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยโอ้โหโดนขังอยู่ในนี้นะครับเอาไงดีอ่าโต๊ะ craft ผมหายโอเคโต๊ะ craft อยู่นี่นะครับอ่าแสงอาจจะมืดไปหรือเปล่าครับแต่ผมจะขอดูแสงโอเคปรับแสงแล้วนะครับอ่าน่าจะมืดนะครับผมแต่ไม่น่าจะมืดมากนะครับผมโอเคครับก็โอเคครับผมผมจะเดินทางครับไปหาครูของเราก่อนนะครับโคโคโค โอเคอ่าไม่ใช่โคไอวัว เอ็น พี ซี ด้านบนนะครับผมไอ้นั่นคืออ่าตัวบรรลัยเลยนะครับโอเคครับผมโคของฉันครับอยู่ที่ไหนเราต้องการตามหาโคอ่าเอ้ยเจอ gravel generator นะครับแล้วมัน lag อะไรมันเนี่ยโอ้โหกว่ากูจะขุดมันลงมาได้ครับไอ้บ้าไอ้เลวไอ้ชั่ว <laughs> กูด่าอะไรของกูวะเนี่ยด่าโคตรลอยเลยครับผม โอเคลงมาด้านล่างตรงนี้ครับจะมีของไหมโอ้โห ลงมาอย่างลึกยังไม่เจออะไรเลยครับอ่าต่อโอ้เจอโคแล้วแม่นี่อะไรครับสิ่งที่เราตามหามาช่วยชีวิตนะครับผมโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ วาย สี่สิบเจ็ด นะครับอ่ะผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับผมสำหรับความ lag นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะต้องมีการไปเคลียร์ mod ออกมานะครับเพื่อให้มันอาหาย lag หน่อยดีกว่าครับเพราะว่ามัน lag ไปนะบางทีโอ้โห นั่นไงครับและ lag จนหลุดเลยนะครับผมโอเคครับก็เอาไปว่าครับผมคลิปนี้ครับเราคงจะ <laughs> lag มากนะครับผมโอเคครับผมก็อ่าเราเก็บของกันก่อนครับมันมืดหรือยังวะเนี่ยโอเคครับเรายังพอมีเวลาอัดคลิปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคครับเราไปด้านบนกันดีกว่าครับไม่ไหวแล้ว <laughs> เล่นไม่ไหวแล้วครับโอเคอ่าอยู่แต่ด้านในแล้วมันช่างอ่าหดหูใจเหลือเกินนะครับอ่าก่อนอื่นนะคือผมยังไม่อยากขุดเหมืองนะครับผมผมอยากจะทำการไปอ่าสร้างบ้านก่อนนะครับแต่ปัญหาคือว่า เอ็น พี ซี นะครับที่มาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับไอ้บ้านนี่นะครับผมมันขวางทางเราอยู่นะครับซึ่งเราไปไม่ได้ มึงตีกูโดนได้ยังไงล่ะเนี่ยกูกูยอมตายอ่ะกูยอมตายเพื่อนอ่ะกูยอมตายมาฆ่ากูเลยมามานะจงจงมาฆ่ากูเลยมาโอ้โห อยู่เป็นหมู่คณะเลยนี่นะนี่นะนี่นะเอ้ยเอ้ยตรงนี้ข้ามอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ กูว่าแล้วไง เฮ้ยโอ้ตัวบ้า ตัวอะไรเนี่ย What the fuck this แมงมุมเฮ้ยมันมันยังมันยังมันยังไม่ไม่มองมันยังไม่มองผมไปแล้วผมไปแล้ว มันยังไม่เบื่อมันมันเห็นเราแล้วครับเราคงตายภายในห้าวินาทีนะครับผมต่อจากนี้ครับนับอ่าเข้าดาวเราได้เลยครับโอ้โหจะมืดแล้วครับผมอ่านี่มันนรกของทีมเยือนชัดๆครับโอเคเราต้องหนี <laughs> เราต้องหนีสุดชีวิตครับผมจังหวะนี้ครับอ่าผมไม่อยากจะอยู่ในนั้นนะครับผมมันช่างมืดมิดเหลือเกินอ่ะจอสซี่เราต้องไปหาที่อยู่โอ้ไม่นะตัวอะไร What the fuck ตัวบ้าอะไรโอ้โหที่มันหมูหรือมันแกะหรือมันตัวโอ้ยงงงวยหมดแล้วอ่านี่มันหมูกระต่ายไอ้บ้าที่มันตามผมผมคนเดียวเลยว่ะครับคือต้องสลัดมันให้พ้นนะครับผมทำยังไงวะโอ้โหแล้ว เอ็น พี ซี เกิดมาเรื่อยๆครับโอ้พระเจ้าโอ้ my god โอ้โอ้อย่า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 ตามผมมาเลยอย่าตามผมมาเลยครับพี่ เอ็น พี ซี ครับผมเป็นแค่คนธรรมดาที่โดนพี่อะไรตบไปวันๆเท่านั้นแหละครับเฮ้ยเราจะไปที่ไหนขอทำขอทำขอทำสักทีหนึ่งโอ้โห กองทัพหมูบริวารหมูช่วยผมด้วยผมโดนพี่เขาไล่มาเอาเดี๋ยวผมหิวข้าวแล้วหมูจ๋าเฮ้ยมันมันอยู่ไหนอย่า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 โอ้โห เอ็น พี ซี นี่หลอนกว่า Herobrine อีกครับผมจังหวะนี้ครับเฮ้ยนั่นมันเขตอู้เจอเขตหายากมันใช่เรื่องดีใจไม่ได้ตรงนี้ก่อนจังหวะนี้โอ้โหดูดิอู้เท่มากเลยเท่มากเลยโอ้นี่ถ้าผมไปหลบนี่ผมจะพ้นหรือเปล่าวะเนี่ยเอาต้นไม้ <laughs> ซากุระบาน เฮ้ยตัวโอ้โห นั่นมัน Enderman มีขาเหมือนอะไรวะ Enderman มีขาไก่โอ้พระเจ้ามายังไงวะโอเคเฮ้ยมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่เรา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 รอดยังเราเอ้ยตัวอะไรอ่ะวิ Cookie Monster อู้สู้กับหมูอยู่นะครับเนี่ยแม่ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับแต่จังหวะนี้นี่ผมยังหนีมันไม่พ้นเลยครับมันจะตามกูไปสุดขอบโลกเลยหรือไงครับไอ้บ้าเลิกตามไปแล้วครับโอ้โห วาประดักนะพอเหอะพี่ผมขอโทษผมยังไม่ทำอะไรพี่เลยนะอ่าผมแค่ไปบุกหมู่บ้านพี่แป๊บเดียวเองพี่พอผมเถอะเอ้ยเจอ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 เฮ้ยเพิ่งฆ่าผมพี่พี่พี่เพิ่งฆ่าผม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 หนีแล้วผมผมจะไม่อยู่กับพี่แล้วโอเคครับผมผมผมหนีพี่แล้วครับพี่เพิ่งตามมาพี่เพิ่งตามมานะ โอเค กว่าจะได้ที่อยู่ครับกินอาหารก่อนเลยครับ โอเคโอเคนะครับตอนนี้เราหนีมาอ่าได้ค่อนข้างไกลแล้วนี่ครับผมอ่าเอาเป็นว่าผมคลิปนี้ครับเราจะขอปิดคลิปในอ่าในนี้เลยละกันครับผมก็เดี๋ยวอาคลิปหน้าผมผมอาจจะมีการเคลียร์ mod นะครับเนื่องจากว่า mod มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแบบอ่ามัน lag นะครับผมนี่ครับคือมัน lag มากๆนะครับเห็นปะคือมันขุดแล้วมันไม่ลงสักทีหนึ่งนะครับโอเคผมก็คลิปหน้าอาจจะเป็นการเคลียร์ mod นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, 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 all the guys would say she's mine.